สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับ Dragon Ball Z ครับผม อันนี้คืองานอิชิบันคุจิอีกหนึ่งรางวัลรางวัลดีนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้ว เห็นแบบนี้คือซูเปอร์ไซย่าแน่นอน อันนี้คือซุนโกคูในภาคจอมมารบูนะครับ ใช้บอลเกงกิแล้วก็กำลังจะส่งจอมมารบูไปลงนรกนะฮะ ก็ใช้พลังทั้งหมดลงมาที่บอลเกงกินะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่คิดว่าน่าจะสวยงาม แต่ไม่รู้ว่าเห็นแบบนี้มันเป็นฉากแบบว่าลอยตัวหรือเปล่า มันไม่น่าจะเป็นฉากยืนกับพื้นแน่ๆนะฮะ อยากรู้ว่ามันจะมีฐานสีดำมาตั้งเสาให้ลอยตัวอีกหรือเปล่า ถ้าเป็นงานจับฉลากทำอย่างนั้นอีกนะ มันก็เหมือนงานกล่องธรรมดานะ <laughs> จริงๆนะ ก็ลองดูแล้วกันนะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ ดูกันที่หน้ากล่องก่อนดีกว่านะครับผม นี่คืองานอิชิบันคุจินะครับ สัญลักษณ์นี้นะจำไว้เลยนะครับ หลายๆคนที่ไม่เคยรู้จักนะ ใครที่เข้ามาดูรีวิวโมเดลครั้งนี้นะฮะ จะได้รู้ว่าอันนี้คืองานอิชิบันคุจิ คืองานจับฉลาก คุณต้องจับฉลากนะฮะ รางวัลละ 300 กว่าบาท แล้วแต่รางวัลแผงนั้นละกัน อาจจะขึ้น 300 กว่าบาทขึ้น 400 ก็มีนะฮะ ก็จับมาคุณอาจจะได้แก้ว คุณอาจจะได้ที่รองจาน อาจจะได้ผ้าเช็ดหน้า รางวัลใหญ่ๆก็จะเป็นรางวัลพวกนี้ รางวัลดีนะครับ ตรงนี้จะมีเขียนไว้ว่าตัวดี ตรงนี้ก็จะเป็นดราก้อนบอลแซดด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยซุนโกคู ด้านข้างครับ อีกข้างหนึ่ง ด้านหลัง นี่เห็นไหมด้านหลังก็เป็นซุนโกคูนะครับ แล้วก็ขาไม่น่าจะเป็นฐานยืนแน่นอนนะ ใครที่ยังไม่เคยดูลองลุ้นลองทายดูซิว่าเป็นฐานกลมๆ มีเสาตั้ง แล้วก็เสียบที่ตูด <laughs> ให้มันลอยหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า ต้องรอดูนะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ราคาที่เป็นหลักพันขึ้นนะถ้าขายต่อตัวนะ ไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่อ่ะต้องไปถามตามร้านค้าดูแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้อโมเดลนะฮะหลายๆคนสอบถามมากๆว่าพี่ครับซื้อโมเดลที่ไหนครับ ผมบอกเลยครับที่เดียวเลยตอนนี้นะฮะที่มั่นใจแล้วก็ส่งของ 100% มีโมเดลเยอะให้เลือกมากมายนะฮะที่นี่เลยครับผม
หอโอลิมปัส Figure Stone and Cafe Bakery
ไปติดตามได้ที่เพจ Toy Olympus นะครับผมไปสอบถามทางเพจได้เลยว่ามีโมเดลตัวไหนบ้างนะฮะมีอะไรบ้างที่เราอยากได้เราก็บอกชื่อตัวละครนั้นไปโมเดลอะไรงานอะไรบอกไปทางเพจนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งรูปมาให้ดูแล้วก็ถามราคากันไปนะแล้วก็จะส่งของมาให้นะครับโอนเงินแล้วส่งของมาให้ง่ายๆครับไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย แต่ถ้าใครอยากจะเดินดูโมเดลต่างๆนะฮะก็ไปที่ The Hub เซียรังสิตนะฮะชั้น 2 นะครับก็จะเป็นชื่อร้านว่า Toy Olympus and Cafe Bakery นะครับผมก็จะเป็นร้านที่ขายโมเดลที่โอ้โหหลากหลายมากมาย เรามาเปิดดูกันดีกว่านะครับผม ก็ทุกครั้งนะฮะกับการแกะโมเดลก็จะรู้สึกตื่นเต้นตลอดอยากรู้ว่าหน้าตาโมเดลจะออกมาดีหรือเปล่าไอตัวเนี้ยอยากรู้จริงๆว่ามันจะเป็นฐานยังไงนะ โอเคมานะฮะรูดออกมาแหว เกินคาดออกมาเกินคาดจริงๆไม่มีฐานดำไม่มีฐานดำให้เห็นนะฮะอันนี้คือบอกเลยว่าโอเคเลยถ้ามันลอยอากาศอะถ้าอยู่ที่ลอยอากาศอะมันจะมีฐานดำใช่ไหมแล้วมีเสาแต่เดี๋ยวนี้ฮะงานจับฉลากเขาไม่ทำแล้วนะถ้าเป็นเสามันจะดูแบบว่าเป็นงานกล่องธรรมดาทั่วไปนี่ครับผมในกล่องเป็นแบบนี้เลยออกมามีอยู่ในกล่องพลาสติกใสๆอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราแกะดูกันก่อนดีกว่า ว้าวมาแล้วนี่ครับผมโอ้ มีอยู่ในซองพลาสติกหนาๆเหมือนกันเลยเหมือนกับทุกงานที่ผ่านมานะฮะนี่ครับโอเค นี่ดูตรงขาก่อนคือตรงขามันจะเป็นท่าแบบว่าขาพลิกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะยืนแบบยืนเองไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าขามันจะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าลอยตัวขามันจะพลิกอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยเขาทำน้ำแข็งใสๆนะฮะติดไว้เลยให้มันเป็นเหมือนรองเท้าเลยเราสามารถยืนเองได้เลยยืนเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ฐานหรือน้ำแข็งนะฮะเพราะเขาจะมีน้ำแข็งมาให้ก้อนหนึ่งเหมือนกันเอาไว้สำหรับกันล้มนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ครับน้ำแข็งไม่จำเป็นต้องใช้ครับเราสามารถยืนเองได้เลยเฮ้ยโมเดลที่แบบว่าถ้าลอยตัวแต่ว่ามายืนนี่ก็หายากเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็คือท่าลอยตัวเปิดพลังจริงๆจะต้องมีอย่างนี้ใช่ป่ะลอยตัวจอมมารบูอยู่ตรงนี้ถ้านั้นเราก็ต้องไปหาจอมมารบูอีกตัวหนึ่งมาไว้ตรงนี้แล้วหาชั้นหรือหาอะไรมาวางให้มันสูงแล้วก็วางโชว์ให้มันแบบว่าเหลื่อมล้ำกันแล้วก็หาลูกบอลสักลูกหนึ่งแขวนไว้เฮ้ยสวยนะเป็นฮะไอเดียดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นะครับนี่โกคูเฮ้ยอันเนี้ยคืออยู่ในภาคหลักปกตินะครับโกคูจะทำออกมาหน้าตาสวยเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับการปั้นออกมาดีมากสมส่วนมากๆนะฮะแล้วก็เสื้อกางเกงแล้วก็ไอรอยขาดต่างๆอ่ะทำออกมาดีมากนะฮะมาดูจากผมก็คือซูเปอร์ไซย่านะครับเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างธรรมดาขั้นแรกหนึ่งโมเดลที่ทำออกมาได้ดีนะฮะคืองานจับฉลากอ่ะปั้นออกมานี่คือไม่มีตำหนิเลยนะฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยนอกจากแค่การลงสีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือไว้ใจการปั้นออกมาได้หน้าตารูปร่างสัดส่วนครบสมบูรณ์แบบมากๆนะฮะมันติดตรงที่สีที่ลงรายละเอียดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะไอตัวเนี้ยมีการเล่นเงาตามกล้ามนะฮะทำให้มันมีมิติขึ้นมาอยู่พอสมควรคือตัวนี้จะขาดแค่ตรงกางเกงถ้ามันมีเงาหรือมีลายสักหน่อยหนึ่งนะโอ้โหสมบูรณ์แบบเลยนะฮะตรงนี้กล้ามมันโอเคแล้วกล้ามแขนโอเคแล้วนะฮะมันมีร่องมีรอยมีเงาตามแขนอยู่นะครับผมหน้าตาเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยส่วนสูงนะฮะตั้งแต่ตรงขาข้างล่างฮะจนถึงข้างบนเนี่ยตรงผมเส้นข้างบนเนี่ยนะครับอยู่ที่29เซนเท่านั้นนะฮะก็ลองไปวัดดูแล้วก็ลองกะดูก็คือยืนได้เลยนะยืนได้เลยไม่ต้องใส่ฐานได้เลยเพราะว่าเขามีน้ำแข็งติดไว้ตรงรองเท้าไว้ให้แล้วนะครับสำหรับเอาไว้ยืนเลยนะถ้าออกมาดีดีเลยแหละเอาจริงๆเกินคาดตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นท่าขาลอยอย่างนี้จะเอาฐานดำมาอีกอย่างเงี้ยฮะเป็นฐานดำคือราคาตกแน่นอนร่วงแน่นอนเลย <laughs> นะฮะโอ้โห ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะต้องฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมแล้ว DonnyXseed จะพยายามหาโมเดลมาให้เพื่อนๆได้ดูกันให้แบบจุใจกันไปเลยดูกันให้อิ่มหนำสำราญกันไปเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบการรีวิวนะฮะแล้วก็ดูว่าโมเดลสวยไม่สวยยังไงนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อถ้าเพื่อนๆอยากเห็นโมเดลตัวไหนนะแล้วคอมเมนต์ในใต้คลิปมามากๆแล้วว่าคือเสียงข้างมากเยอะมากๆสัก20 คนขึ้นไปนะฮะผมจะไปเอาตัวนั้นมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะฮะมารีวิวมาเปิดให้ดูกันเลย ไม่ว่าโมเดลเรื่องอะไรก็แล้วแต่บอกชื่อเรื่องผมมาเดี๋ยวผมไปตามหามาให้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ขอให้มีคนอยากดูเยอะๆก็พอนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฮะว่า DonnyXseed จะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye bye วู้ ไปแล้ว